ของตลาดอนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 16 เมษายน 2557 นะคะสำหรับอนุพันธ์เด่นวันนี้เราเลือกตัว Set 50 Futures นะคะมองว่าน่าจะยังคงผันผวนอยู่ในกรอบ 935 ถึง 945 จุดนะคะเรามองเรื่องของปัจจัยการเมืองในประเทศเนี่ยยังคงต้องเฝ้าติดตามนะคะทั้งในประเด็นการถอดถอนนายกรัฐมนตรีที่ยังคงรอคำชี้แจงจาก นางสาวยิ่งลักษณ์นะคะในสัปดาห์นี้นะคะรวมไปถึงการชุมนุมของกลุ่มสนับสนุนแล้วก็ต่อต้านรัฐบาลนะคะซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหลังจากผ่านช่วงวันหยุดยาวนะคะ แล้วก็จะตาม กดดันตลาดต่างประเทศเป็นระยะนะคะส่วนปัจจัยฝั่งต่างประเทศก็มีเรื่องของความขัดแย้งในยูเครนที่มีความรุนแรงขึ้นนะคะในพื้นที่ หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเริ่มปฏิบัติการทางทหารกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนนะคะซึ่งก็พอมีความเป็นไปได้ที่อาจจะลุกลามเป็นความขัดแย้งระหว่างชาติตะวันตกกับรัสเซียได้นะคะก็คงต้องตามดูต่อนะคะอาจจะทำให้นักลงทุนขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมานะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังคงต้องจับตาดูตัวเลข GDP ของจีนที่จะประกาศออกมาในเช้าวันนี้นะคะ ถ้าออกมาไม่ค่อยดีนักเนี่ยก็อาจจะสร้างความกังวลต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนมากขึ้นนะคะจะเป็นแรงกดดันต่อตลาดภูมิภาคนะคะรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยเพราะฉะนั้นมองเซ็ต50เนี่ยยังคงมีความผันผวนสูงอยู่ในกรอบ 940 ถึง 950 จุดนะคะแม้ดูมีหลายปัจจัยลบที่อาจจะกดดันแต่คาดว่าได้แรงซื้อจากต่างชาติแล้วก็สถาบัน สลับเข้ามาในช่วงย่อตัวนะคะแล้วก็ตัว S50M14 น่าจะประคองตัวเหนือ 935 จุดได้นะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์เนี่ยเราให้รอตัว S50M14 เนี่ยย่อตัวลงมาแถว 935 นะคะให้เก็งกำไรลองโดยตัดขาดทุนที่ 928 จุดค่ะ ปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ